ฮะ
เอาเปิดก็เปิดเอา
เออเปิดเอ
ประมาณจัก
อ
สิบห้าวิ
เออ เที่ยวเปิดเที่ยวปิดไปคู่ก็ได้
สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งปิด
สี่สามโอสองหนึ่งปิด แอะโอ้ยปิดอีกแล้วเปิด
อ่ะก็ให้เวลาสิบห้าวิ
เออนั่นน่ะโอ้ยจอบปิดเด้อเว้ย โอ้น่ะ แล้วก็ปิดอีกที
บ่ยังยัง ปิด
เออปิดอีกโอ้ยเปิดอีก
บ่เปิดอ่ะเปิดก็เปิด
โอ้
หอมแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยลองชิมก่อน
กินเลยโอ้ยคำน้อยโพดทีมเห็ดตอนเห็ดพร้อม
บ่ ตัวเห็ดนะ
อืมมันจิรู้รสชาติ
แม่นบ่
ตักมันโบกเงี้ยเลยเป็นยังไงนี่
บ่นั่นน่ะก็พอ
อืมบ่จะเอาเขาให้พร้อมนะคือสิแซ่บ
เด้อโอ้ว่าแต่ก็เอากินเอาเลย
โอ้แซ่บปะ เออส่วนนี้เขาเห็นไหมเป็นไงยกโป้ไหม
เสียบเดี๋ยวจะเพิ่มเนี่ยกินให้ก่อน
แซ่บนะต้องยกโป้ได้ไหม โอ้ เออสดไปรดเป็นหยังดอกแซ่บ
อืม
อันแซ่บก็ว่าแซ่บเนาะเออ พูดนะอวบเว้ย
ใครได้อยู่
เปิดดีไหม เปิดดีแหละที่
อืมเดือดแล้วว่าแล้ว
น่ะ โอ้เดือดแล้ว
นายแกมันเดือดเดือดอ่าแกมันเปื่อยๆก่อน
โอ้ใส่กะเพราพร้อม
ใส่เข้า
เออพวกนั้นไม่ต้องใส่ใส่กะเพราคนอย่างเดียว ยัง
พริกสดใส่น้ำมัน
เออ